วันที่ 25 กรกฎาคม 2567 ค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ประธานาธิบดีโจไบเดนวัย 81 ปี แถลงผ่านสถานีโทรทัศน์แห่งชาติเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมาค่ะ หลังประกาศถอนตัวออกจากศึกเลือกตั้งผู้นำสหรัฐ โดยประธานาธิบดีไบเดนค่ะกล่าวว่า การปกป้องประชาธิปไตยมีความสำคัญมากกว่าตำแหน่งใดๆ ดังนั้น การส่งไม้ต่อให้กลุ่มคนรุ่นใหม่คือวิธีที่ดีที่สุดในการรวมชาติของเราให้เป็นหนึ่งเดียว สิ่งที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับอเมริกาก็คือ ที่นี่ไม่มีเผด็จการเป็นผู้ปกครอง ผู้คนต่างหากที่ปกครอง ประวัติศาสตร์อยู่ในมือของคุณ อำนาจอยู่ในมือของคุณ จิตวิญญาณของอเมริกาอยู่ในมือของคุณ การปรากฏตัวของผู้นำสหรัฐวัย 81 ปีค่ะ เป็นการปรากฏตัวต่อสาธารณชนครั้งแรก นับตั้งแต่ประกาศถอนตัวในการเลือกตั้งในวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้ค่ะ หลังถูกสมาชิกพรรคเดโมแครตกดดันให้ถอนตัว โดยไบเดนค่ะยืนยันว่าจะปฏิบัติหน้าที่อย่างสุดความสามารถตลอดระยะเวลา 6 เดือนนับจากนี้ ในฐานะประธานาธิบดีของสหรัฐค่ะ